มาฮอดจอดถึงค่ะ พี่น้องค่ะ ดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว รถแห่อานัทซาวด์นะคะ พี่น้องค่ะมาฮอดจอดถึงค่ะ สถานที่ที่เราจะทำการแสดงมินิคอนเสิร์ตบนรถแห่ วันนี้ค่ำคืนนี้ค่ะ พี่น้องบ้านน้ำเที่ยงนะคะตำบลนางามค่ะอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อาจารย์ดนตรีเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ อาจารย์ดนตรี standby ค่ะ ก็ จะเป็น เตรียมตัวค่ะช่วงนี้นะคะ ขนของขึ้นรถแห่นะคะขนอุปกรณ์ทำการแสดงขึ้นรถแห่นะคะ เครื่องเล่นเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็จะได้ทำการ sound check ค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนิดๆโดยประมาณค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ ก่อนที่เราสิ sound check ค่ะ บรรยากาศก่อนที่สิทำการแสดงค่ะพี่น้อง
ตกบวกเด้อเขาไปได้หลาย <laughs> บ่มีผู้สุขซอยเด้
โอ้ลานกำลังดีเลยนะคะลานทำการแสดงกว้างขวางค่ะ โอ้ลานชมนะคะลานชมคอนเสิร์ตนะคะ กำลังดีเลยกำลังพอดีค่ะพี่น้อง
ได้
<laughs> เป็นตาใดบ่พอ
ว่าบ่คือ ลงบ่ได้ครับที่หน่อยอยู่หน่อยนึงแม่นบ่
ที่น้อยอยู่แม่นแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรถแห่วันนี้ก็โอเคอยู่นะคะพอเนาะ
มินิก็ลงได้
จ้า
มินิพอได้อยู่แม่นบ่ได้อยู่
ค่ะ
รถแห่
<chuckles> อาจารย์ดนตรีกำลังคุยกัน มื้อนี้อาจารย์ดนตรีมากันหลายคนเพิ่นว่า
เอาไป กินข้าวใส่บ่หั่น
หน้าเซเว่นนะ โอ้ หิวข้าวยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
โอ้ยว่า
โอ้
นี่ไปกินข้าวอยู่นี่
จ้ะ
หั่นโอ้ย
หิวข้าวดูเลยพุ่นแบบซัดหน้าเซเว่น
<chuckles>
หึ
น้องอ๊ะอาย ทางพู้นค่ะน้องอ๊ะอาย น้อง อาสวัสดีครับผม น้องฟิล์มก็มาแล้ว มาแต่วันแล้วล่ะพี่น้องคะ เพิ่นมาแต่วันแล้วล่ะ
นักดนตรีอยู่จั่งใดวะ
<laughs>
เขาอยากว่านักร้องอยู่มาอยู่ข้างล่างอยู่เขาว่า
จัดระเบียบ มีไงเวทีที่มัน เขาเรียกเวทีที่เลื่อนออกมาค่ะ แน่นักร้องนี่เด้เพิ่นกำลัง
ไปอยู่10 คน
โยกเวทีออกมา
อืม ตอนนั้นว่าเสียมาหก
<laughs> บ่บัดนั้นว่าสิมาหกพุ่นน่ะพ่อว่า
เออ
<chuckles> ผู้ใหญ่บ้านจัดให้ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวสิจัด เอาไปมาโทรมาว่าสิจัดเต็มเลยว่าซั่นบ่
จัดหนักจัดเต็ม
เสียเงินไม่ว่าแต่หน้าไม่ได้
อื
อืม
มพ่อใหญ่ พ่อผู้ใหญ่อืม
<laughs>
มาเดี๋ยวมันนักดนตรี12 คน
อะไรก็ค่ะ
นักดนตรี12 คน
มื้อเนี้ยงานเนี่ย มื้อป๊า
จะเบิ่งแต่รีทึมหกเลย
ด
ยังเป่าอีกเด้
อยู่จั่งใดน้ออาจารย์ดนตรี เอ้าพี่น้องท่ารอติดตามในช่วงต่อไปนะคะ ว่าอาจารย์ดนตรีเราสิอยู่กันแบบใดจั่งใด เดี๋ยวน้องอุ้มสิมาอัปเดตพาพี่พาน้องเบิ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราหมอลำเพชรลำเพลินฤดูกาลที่ 4 ปีที่ 4 ค่ะ พี่น้องคะฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจค่ะ สนับสนุนนะคะ support ฮักแพงบ่ถิ่มบ่ปะกันเด้อพี่น้องคะทางนี้เด้บัดนี้ คุณพี่สายชน น้องอาอายน้องอาศิลปินหลายๆท่านก็มาฮอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องนิกมาฮอดแล้วนะคะ นะคะ นั่งเล่นนั่งเซาเมื่อย
หน่วยสอง
กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งให้มันย่อยซะก่อนตัววันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณส้มตำจากพี่สายชนด้วยนะคะ
รสชาติถูกใจอนามัยถูกลืม
เอ้า <chuckles>
ถ้ากลับไปกินก่อน
แซ่บๆนัวๆ
นี่ลงข้อก่อน
<chuckles> แซ่บๆนัวๆค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บบักคัก
บรรยากาศช่วงหัวค่ำ จานักดนตรีกำลังพูดคุยกันค่ะ <chuckles> ตกลงกันว่าไผสิอยู่หม้องใดติ <chuckles> ลานทำการแสดงนะคะ โอ้ กว้างขวางค่ะกำลังพอดีค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะ กำลังน่ารักกำลังพอดีค่ะ ในฉบับของ มินิคอนเสิร์ตนะคะ บนรถแห่วันนี้นะคะ
เออ
ช่วงบ่ายมื้อนี้เราก็พบพ้อกันกับอานนท์ซาวด์ค่ะ ช่วงค่ำช่วงแลงนะคะ โดยรถแห่
ยืนข้างล่างดังไหวดิ
อานัทซาวด์
ยืนข้างล่างเขาจกเหรอ
จะเป็นไห้โพด เป็นไห้นักร้อง
ได้ยินแต่ว่านักร้องร้องข้างล่างพะนะพี่น้อง
เออ
<laughs>
แล้วพอเอาลงมาล่องข้างล่างมานะ ใช่เป้าหรือใช่ล่อง
ครอบครัว
โอ้ยรถครอบครัวจวดแต่เนาะรถครอบครัวไหม รถครอบครัวยังวะ
เอาพี่นั่นเจอเอาพี่นั่นเราเป็นถ่ายรูปเนาะ
คุณพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรคะวันนี้ ให้นักร้องร้องข้างล่างให้รีบค่ะพ่อ
โอ้ยแล้วแต่ใจนั่นรุ่นท้อ
นักดนตรี12คนเนี่ยค่ะพ่อ
โอ้
<laughs> อาจารย์ดนตรีกำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะพี่น้องค่ะเตรียมเครื่องดนตรีค่ะขึ้นบนรถแห่ค่ะ มามวนมาซื้อน้ำกันค่ะ วันนี้นะคะ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่บ้านนาเที่ยง ตำบลนางามค่ะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า ทีมศิลปินเขา standby แล้วค่ะ แฟนคลับก็มาแล้วเด้พี่น้องคนแฟนคลับมาปูสาดดังรอแล้วนะคะ แฟนคลับตัวเล็ก แฟนคลับตัวเล็กๆนะคะ
แม่ไปหาป้าอีกแม่มือแรกนี่ม่วนเด้แม่
โอ้ย
ขาดบ่ได้เด้มือแรกนี่
โอเค
เต็มที่เลยเด้
ฟังลำเพลินแล้วมาสะเวินหัวใจ
ช่องไหนลูกสวัสดีค่ะ
ช่องไหนลูก
สวัสดีค่ะ
ไอซี่เพิ่นบอกว่า
ได้ไม่จำได้อยู่
เราบอกว่าอันเจ้าภาพคนงามไปแลกแบ่ง20มาจากหมื่นเนี่ยมาแจกสาวๆ
<laughs>
อุ้ยแล้วใจดีกระโดดเราแหลกมาแล้ว10,000
แลกมาแล้ว
มาแล้วค่ะแล้วแหลกมาแล้วแล้วมามวนตะเวนแล้วค่ะ
เอามาจำก่อนเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ แม่เป็นคนที่ว่ากุหลาบแดง
สายชน1,000
สาวผัวเผลอ
1,000 บาทเนี่ย
ชมรมสาวผัวเผลอแม่มาก
เฮียบุญเลิศ
ขอบคุณเลยสวัสดีค่ะ
เอา
แม่มาก
เฮียขาน้องฟิล์มเท่าไหร่คะ พี่สายชน1,000แล้วเฮียน้องฟิล์มเท่าไหร่คะน้องฟิล์ม1,000ขอบคุณค่ะ
คือหยังนี่
ขอบคุณค่ะ
1,000คือหยังนี่
เอาขอบคุณค่ะแบบใหม่
เอาสิ แม่ยึดติ
จะดีแผล
แม่ยึดติไม่พอแล้วพี่ไปซื้อติ
เพิ่นให้จริงเพิ่นให้จริงแล้วเพิ่นก็โอนมา บอสน้อยมาม่า
ป้าทางนี้ได้มาไล่แล้วก่อนขึ้นเวทีนะคะ
เอ มาแล้วมาแล้ว
แหกมานแหกมาน
นะคะ มาแล้วมาแล้ว
แจกแล้วคนละ 1,000 คะแนน
สวัสดีค่ะพ่อครูงานอะไรก็มีแก
ค่ะ
พ่อครู
มาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะแต่มื้อนี้บ่มีอะไรสุดที่ผู้บ่าวผู้หายมา